สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็เป็นวันแรกที่แพรวกำลังเดินทางไปแข่งขันที่ขอนแก่น ก็น่าใช้เวลาขับรถประมาณ 6 ชั่วโมงนะคะ ก็มีคุณพ่อขับรถไปให้ แล้วก็ สำหรับแมตช์นี้นะคะ ก็คือแข่ง 3 วันเหมือนเดิม วันนี้ก็เราก็ไปซ้อมบ้างนิดหน่อยนะคะ ก็ จากที่คน follow IG แพรวนะคะ มีอาการเจ็บหลังนิดนึงคืออยู่ดีนอนแล้วจะลุกแล้วมันก็เจ็บเลย แต่พอไปหาหมอวันแรกอะเจ็บมากนะคะ แล้วก็พอไปหาหมออีกวันหนึ่งอะมันหายไปแบบวันแรกให้10เต็ม10เลยความเจ็บ แล้วก็ วันที่2ก็คือให้ประมาณแบบ1 2เต็ม10วันนี้ก็ประมาณ1แต่ก็ยังมีแบบว่าหลังตึงๆนิดนึงอาจจะต้องยืดหน่อยค่ะงั้นเดี๋ยว อันนี้เป็น road trip เนาะยาวๆ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศไปให้ดูค่ะ เพื่อ save ตัวเองนะคะ ก็วันนี้แพรวตัดสินใจที่จะไม่ออกรอบเพื่อที่จะได้พักหลังไป แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเราไป chip putt กัน แล้วก็อาจจะ drive สักผ่านสองผ่านเพื่อไม่ให้แบบว่า too much pain ที่หลังนะคะ ตอนนี้ก็เลยมากินข้าวกันก่อนนะคะ รถที่เอามาวันนี้นะคะ GLB 200 อันนี้เป็นเพราะว่าปวดหลังนะคะ ต้องเอาหมอนยาวมาด้วย ก็ใส่ถุงกอล์ฟได้สบาย อันนี้เป็นถุงทัวร์นะคะ ใส่ได้สบายอยู่ แล้วก็ตรงนั้นแพลก็เอาเสื้อผ้าแขวนมา อันนี้ก็กดปิดได้เลย สบายนะคะสำหรับใช้2คนคนนึงนักกอล์ฟ3คนยังใช้ได้เลย วิ่งมาขอนแก่นนะคะ ก็ใช้ไปประมาณครึ่งถังแปลว่าถือว่าใช้ได้เลยประหยัดแล้วเดี๋ยวก็น่าต้องเติมอีกรอบนึงก่อนกลับกรุงเทพนะคะ ตอนนี้นะคะประมาณเกือบ 3:30นะคะ แล้วก็ถึงที่สนาม drive แล้วเดี๋ยวเราจะเน้น chip putt มากกว่าวันนี้ เพราะว่าในเมื่อเรามีอาการเจ็บหลังนิดนึง แต่คือมันไม่ได้เจ็บมาก เราต้องซ้อมชิปซ้อมพัตให้เยอะเพื่อที่จะเก็บให้ได้นะคะ บรรยากาศนะคะ สนามสวยมาก เช้าวันแรกของการแข่งขันนะคะ Thai LPGA ก็วันนี้แพล tee off 7:44 หลุม 10 นะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เดินไปซ้อม drive แล้วก็ chip putt ก็คือเหมือนเดิมว่าเน้น chip putt นะคะ ก็ ลองดูค่ะ สู้ๆ มีการอาการแบบปวดหลังนิดนึงวันนี้ แต่ก็ ไหวอยู่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินไปที่แท่น Tee Off หลุม 10 ก็จริงๆวันนี้อาจจะระยะสั้นลงกว่าปกติหน่อยนึง แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะก็วางแผนเราไป chip putt ทำให้ดีนะคะ แบบว่าเก็บให้เนียบแล้วก็เหนียวนิดนึง น่าจะไม่มีปัญหา ก็ driver อาจจะสั้นกว่าปกติหน่อย ปกติก็สั้นอยู่แล้ว แต่ก็เดี๋ยวลองดูค่ะ Good morning วันนี้ก็วันที่2ของการแข่งขันนะคะแบบวันนี้ก็อยู่กันที่สิงห์ปาร์คขอนแก่นเหมือนเดิม เพราะว่าแพรอาจจะไม่ได้พูดว่าเขาอยู่ที่ไหนมั้งไม่แน่ใจ แต่ก็เมื่อวานคือมีปัญหาไอ้หลุมพาสี ตีไปตกน้ำขวา แล้วก็ drop แล้วคือมันมีต้นไม้บังแล้วแพรก็คิดในหัวว่าแบบเออ shape shot ให้แบบว่าตีอ้อมต้นไม้แล้วก็ fade แต่ทีนี้มัน fade ไม่มากพอมันก็เลยไปตกน้ำเอ้ยไม่ใช่ตกทราย ก็เดี๋ยววันนี้มาวางแผนแล้วก็เล่นใหม่กันค่ะ ส่วนเรื่องหลังเนี่ย เมื่อวานมีแอบปวดนิดนึงตอนกลางคืนตอนนี้นิดนึงแต่เดี๋ยวไปหา physio แล้วก็ <coughs> เสียงจะแหบนิดนึงมันเช้านะ <laughs> โอเค ไปดีกว่าค่ะ
ทีออฟลำดับต่อไป
ไปตรงนั้นมันวิ่งนะ
ศรัณพร เกษสุวรรณ
เฮ้ยสวยนะมีแถบข้างด้วย
ไปอยู่เมืองนอกกันหมดเลยพ่อ
ใช่
ไปเล่นซีไอ เอฟสันกันหมด เยี่ยม
เช้าของวันแข่งขันวันที่ 3 นะคะ ก็เมื่อวานจริงๆ 9 หลุมแรกมี 1 double 2 เบอร์ดี้ แล้วก็ 1 โบกี้นะคะ ก็โอเค แก้ไขเข้ามาได้ ได้ 2 เบอร์ดี้ติด แต่ว่า 9 หลุมหลังก็คือ 5 คือ 9 หลุมหลังก็คือโอเค จนมาเหลือประมาณแบบ 5 หลุมสุดท้ายอย่างเงี้ย โบกี้ โบกี้ ดับเบิลโบกี้ อะไรเงี้ย อยู่ดีๆตีเหล็กไกลขึ้นแบบอีกเบอร์หนึ่งเงี้ยค่ะ แล้วก็พาร์ 3 หลุม 17 ตีเหล็กทะลุไปด้านหลัง ซ้ายหลังเล่นยากมาก ก็เดี๋ยววันนี้วางแผนเล่นใหม่นะคะ แล้วก็ลองดูว่าจะทำสกอร์ได้ดีขึ้นมากแค่ไหนค่ะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวลองดูว่าวางแผนเล่นใหม่ เหล็กน่าจะไกลขึ้นเพราะว่าโดน solid มากขึ้น แล้วก็ ลองดูค่ะ วันนี้เอาใหม่ก็คือไม่ซีเรียสอะไรมากแล้ว คือทำให้ดีที่สุด ส่วนเรื่องเจ็บหลังก็ยังเจ็บอยู่นิดนึง มาเจ็บด้านซ้ายไม่รู้เพราะว่าเราพยายามแบบ substitute ด้านขวา แล้วเรามาใช้หลังด้านซ้ายมากขึ้นหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้แต่ว่าก็กินยาตามปกติแล้วก็แปะยานะคะ ก็จบแล้วนะคะกับการ <coughs> ก็จบแล้วนะคะกับการแข่งขันที่ขอนแก่นนะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ส่วนหนึ่งวันนี้แพรตีอีเวนต์ฝั่ง9หลุมแรกนะคะ แล้วก็จริงๆตีมาบวก2เองแล้วเหลือ2หลุมสุดท้ายเหมือน น่าจะหมดแรงด้วยหรือว่าแบบความกดดันที่อยากแบบเฮ้ยได้เบอร์ดี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปเสีย ก็เลยกลายเป็นวันนี้เกิน5นะคะ ก็คือจริงๆฝั่งหลุมแรกอะค่อนข้างดีเลย2เบอร์ดี้ ก็โอเค ไงก็ฝากติดตาม YouTube แพรวนะคะ แล้วก็ IG แพรว PREAWWPAT ค่ะ แล้วแพรวไว้จะมาทำ vlog ให้ทุกคนดูอีกนะคะ บ๊ายบาย